มารดาและบุตร แท้จริงสมเด็จพระบรมศาสดา ทรงทราบอยู่ก่อนแล้วว่า พระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีพระองค์นี้ ทรงเป็นยอดสตรีพระองค์หนึ่ง ในทางที่พระหฤทัยประกอบด้วยศรัทธาปสาทะ โน้มน้อมไปในคุณงามความดี เมื่อตั้งพระหฤทัยไปทางไรแล้วก็เด็ดเดี่ยวมั่นคงไม่ยอมถอยหลัง แม้ว่าจะต้องเสียสละพระชนชีพ พระนางเจ้าพระองค์นี้แหละ ที่จะได้เป็นนางภิกษุณีรูปแรก และได้ชื่อว่าเป็นต้นเหตุให้เกิดนางภิกษุณีในพระพุทธศาสนา พระนางได้บำเพ็ญบารมีมาอย่างบริบูรณ์ที่จะได้เป็นพระอรหันตสาวิกา ผู้เป็นเอตทัคคะ คือเลิศในทางรัตตัญญูภาพ อันได้แก่ความเป็นผู้รู้ราตรีนาน คือเป็นคนเก่าแก่ดั้งเดิม ในการประดิษฐานภิกษุณีสงฆ์ เช่นเดียวกับพระอัญญาโกณฑัญญะ เป็นผู้เลิศในฐานะเช่นนั้นในฝ่ายภิกษุสงฆ์ แต่ทั้งที่ทรงทราบอยู่ เมื่อพระนางเจ้ากราบทูลขอบรรพชาอุปสมบท เพื่อพระองค์เองและเพื่อสตรีทั้งหลาย สมเด็จพระบรมศาสดาก็ตรัสตอบในทางห้ามว่า อย่าพอใจในการให้สตรีบวชเลย แม้ครั้งที่สองและครั้งที่สามที่พระนางเจ้ากราบทูลขอ ก็ตรัสตอบตามทำนองเดิม คือไม่ทรงปฏิเสธโดยตรง แต่ก็ทรงแนะว่าอย่าพอใจเช่นนั้นเลย พระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมี ทรงรู้สึกโทมนัส ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบดังกล่าว ทรงกันแสง กราบถวายบังคมลา ทำประทักษิณ คือดำเนินเวียนขวาสามรอบ แล้วเสด็จจากไปพร้อมด้วยนางพระกำนัลทั้งปวง ถ้าพระนางเจ้าทรงทราบพระดำริของสมเด็จพระบรมศาสดา ก็คงจะไม่กันแสงเสียพระหฤทัยเห็นปานนั้น สิ่งใดได้มาโดยง่าย คนทั้งหลายอย่ามองไม่เห็นคุณค่าของสิ่งนั้น ต่อเมื่อต้องเหน็ดเหนื่อยยากลำบาก ต้องอาศัยความเพียรพยายามอย่างสาหัส แล้วได้มา คนทั้งหลาย จึงเห็นความสำคัญ สมควรแก่การถนอมรักษาของสิ่งนั้น อย่าว่าแต่การบรรพชาอุปสมบทในฝ่ายสตรีเลย แม้ในฝ่ายบุรุษเอง เมื่อทรงมอบให้สงฆ์เป็นใหญ่ในการรับคนเข้าหมู่แล้ว ก็ทรงวางข้อบังคับไว้มากหลาย เพื่อไม่ให้สังฆมณฑลต้องมัวหมองในข้อที่ว่า ใครๆก็เข้ามาบวชได้ แม้คนที่เหลือเดนแล้ว หรือเป็นเสมือนหนึ่งขยะมูลฝอยแล้ว ก็นำมารวมๆกันไว้ในสังฆมณฑล ข้อสำคัญที่ทรงวางไว้เกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้จะบวชได้นั้น เช่น ไม่เป็นโรคติดต่อ ไม่มีหนี้สิน ไม่มีข้อผูกพันทางราชการเป็นต้น และที่สำคัญที่สุดก็คือ ไม่มีการเชื้อเชิญใครให้เข้ามาบวช แต่ผู้บวชจะต้องขอร้องด้วยความสมัครใจของตัวเอง เมื่อขอร้องแล้ว สอบสวนคุณสมบัติแล้ว คณะสงฆ์ไม่คัดค้าน จึงได้รับอนุญาตให้บวชได้ อันแสดงว่าในพระธรรมวินัยนี้ ไม่มีการหาคนเข้าหมู่ เพียงให้มีจำนวนมากๆ แต่มีการคัดเลือก และคัดเลือกเฉพาะผู้ขอร้องเข้าอยู่ในหมู่เท่านั้น ผู้ไม่ขอร้องต่อสงฆ์หรือการบวช ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นใคร หรือสำคัญอย่างไรก็บวชไม่ได้ อันหนึ่ง เมื่อกล่าวถึงพระพุทธปณิธานดั้งเดิม ภายหลังที่ตรัสรู้ใหม่ๆ ก็ปรากฏเรื่องที่สมเด็จพระบรมศาสดาทรงตั้งพระหฤทัยไว้ว่า ตราบใดบริษัททั้งสี่คือ ภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา หรือกล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตราบใดบริษัทที่เป็นนักบวชชายหญิง และบริษัทที่เป็นคฤหัสถ์ชายหญิง ยังไม่เป็นปึกแผ่นเจริญดีแล้ว ตราบนั้นพระองค์จะไม่ปรินิพพาน พระปณิธานนี้ย่อมแสดงถึงการที่จะทรงมุ่งหมายจะประดิษฐานภิกษุณีสงฆ์มาแล้วแต่เบื้องต้น แต่ที่ทรงตอบบ่ายเบี่ยงเมื่อพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีกราบทูลขอพระพุทธานุญาต จึงน่าจะเป็นเรื่องที่ทรงปรารภว่า ถ้าผู้ร้องขอได้สิ่งที่ต้องการง่ายเกินไป อาจมีผู้ไม่เห็นความสำคัญหรือคุณค่าแห่งสิ่งที่ได้มา นั้นประการหนึ่ง อีกประการหนึ่ง แรงแห่งศรัทธาในพระศาสนา อันบุคคลรู้ได้ก็ด้วยเมื่อมีอะไรมากีดกั้น อันเป็นไปได้ว่า สมเด็จพระบรมศาสดา มีพระพุทธประสงค์จะให้คนทั่วไปได้รู้สึกเคารพในน้ำพระหฤทัยอันเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งของพระนางเจ้า ว่าไม่ใช่แต่บุรุษเท่านั้น ที่อาจเอาชนะอุปสรรคและความยากลำบาก แม้สตรีก็สามารถทำเช่นนั้นได้เหมือนกัน เคยมีนักบวชแห่งศาสนาอื่นเป็นอันมาก สดับพระธรรมเทศนาของพระตถาคตเจ้า แล้วประกาศตนถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ และกราบทูลขอบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา เมื่อได้สดับพระพุทธดำรัสว่า ผู้เคยเป็นนักบวชแห่งศาสนาอื่น จะบรรพชาอุปสมบทในทันทีไม่ได้ จะต้องอยู่ ติฏฐิยปริวาส4 เดือนก่อน คือจะต้องรับการอบรมในฐานะ เคยเป็นเดรัจฉี แต่นักบวชเหล่านั้น กลับกราบทูลตอบโดยไม่ลังเลว่า ถ้ามีข้อบังคับให้ต้องอบรม4 เดือน ข้าพระพุทธเจ้าก็ยินดีรับการอบรมถึง4 ปี ทั้งนี้เป็นการประกาศศรัทธาและความมั่นใจ ความตั้งใจจริงแห่งบุคคลเหล่านั้นอย่างชัดแจ้ง ยิ่งกว่านั้นก็ยังแสดงอีกอย่างหนึ่งถึงความที่พระพุทธศาสนาไม่ได้ตื่นเต้นกับการเปลี่ยนมานับถือของนักบวชแห่งศาสนาอื่น หรือต้องการเพียงจำนวนผู้นับถือมากๆเป็นสำคัญ คุณสมบัติและความตั้งใจจริงต่างหาก ที่พระพุทธศาสนาต้องการ อันหนึ่ง ในการตั้งกฎเกณฑ์การอบรมเดรัจฉี4 เดือนนั้น สมเด็จพระบรมศาสดาทรงมีเงื่อนไขในการพิจารณาสอบสวน ถ้าทรงเห็นอุปนิสัยผู้นั้นจะพึงบรรลุมรรคผลเป็นพระอริยบุคคลได้แล้ว ก็ทรงยกเว้นให้เป็นรายๆไป คือโปรดให้บรรพชาอุปสมบทได้ทันที ณ พระตำหนักแห่งพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมี บ่ายวันนั้น พระธิดาคือเจ้าหญิงรูปนันทา พระสุนิสาทั้งสอง คือพระนางยโสธรา และเจ้าหญิงชนบทกัลยาณี พร้อมด้วยพระประยุรญาติใกล้ชิดฝ่ายใน เข้าเฝ้าสดับตรับฟังเหตุการณ์ด้วยความสนพระทัยอย่างยิ่ง พระนางเจ้าทรงวางพระองค์เป็นร่มโพร่มไทรแห่งพระบรมวงศานุวงศ์ และข้าราชบริพารมาแต่ไหนแต่ไร นับเวลาเป็นสิบสิบปี ทรงมีพระเมตตากรุณาเป็นที่ร่มเย็นแก่บุคคลทั้งหลาย ไม่ว่าห่างไกลหรือใกล้ชิด เพราะฉะนั้น จึงมีผู้ประสงค์จะออกผนวชและออกบวชตามเสด็จเป็นอันมาก ถ้าสมเด็จพระบรมศาสดาประทานพระพุทธานุญาตให้สตรีบวชได้ พระนางเจ้าตรัสเล่าเรื่องราวทั้งปวง จำเดิมแต่เสด็จไปกราบทูลขอพระพุทธานุญาต เรื่องสตรีบวชในพระพุทธศาสนา พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้ตรัสปฏิเสธโดยตรง เป็นแต่ตรัสว่าอย่าพอใจให้สตรีบวชในพระพุทธศาสนาเลยดังนี้ ข้าแต่พระมารดา เมื่อมีพระพุทธดำรัสเช่นนี้ เราจะทำอย่างไรกัน ความปรารถนาของเราจะมิสลายลงไปในครั้งนี้หรือ เจ้าหญิงรูปนันทากราบทูลถาม ลูกหญิงรูปนันทา การที่ไม่ได้ทรงปฏิเสธเด็ดขาดนั่นแหละ เป็นทางให้แม่คิดว่า เราจะต้องอาศัยความอุตสาหะพยายาม กราบทูลขออีกจนกว่าจะสำเร็จ เราจะต้องทำให้ทรงเห็นว่ามีความตั้งใจจริง ไม่ว่าจะยากลำบากสักเท่าไหร่ก็ไม่ท้อถอย แล้วบางทีอาจจะประทานพระพุทธานุญาตก็ได้ ข้าแต่พระมารดา ถ้าพยายามแล้วพยายามอีกก็ไม่ทรงอนุญาตเล่า เราจะทำอย่างไรต่อไป เจ้าหญิงรูปนันทากราบทูลถาม ลูกหญิงรูปนันทา ก็ไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่น เพียงแต่พยายามต่อไป ตราบเท่าที่ยังมีชีวิต จะให้พยายามต่อไปอีกได้ แม่ตั้งใจไว้แล้วว่า ความตายเท่านั้นที่จะหยุดยั้งความพยายามของแม่ได้ ข้าแต่พระมารดา เจ้าหญิงชนบทกัลยาณีกราบทูลขึ้นบ้าง การที่สมเด็จพระบรมศาสดาทรงท้วงไว้เช่นนี้ อาจจะทรงเห็นทางเสียหายอะไรอยู่ ลูกเองยังนึกไปไม่ถึงว่าอาจจะมีทางเสียหายอย่างไรบ้าง ลูกหญิงชนบทกัลยาณี แม่คิดอยู่เหมือนกันถึงเรื่องนั้น ปัญหาปัจจุบันก็คงมีอยู่บ้าง แต่คงจะไม่มากเหมือนปัญหาในอนาคต กล่าวคือการปกครองดูแลหมู่คณะที่เป็นฝ่ายสตรีนั้น ถ้าพระตถาคตเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ก็คงทรงควบคุมให้เรียบร้อยไปได้ แต่เมื่อล่วงกาลนานไป อาจมีความเสื่อมเกิดขึ้นได้ นอกจากนั้น ผู้ที่จะเข้าสู่ภิกษุณีสงฆ์ ถ้าเป็นผู้มุ่งคุณงามความดีโดยแท้ ไม่นำเอาพื้นอัธยาศัยในทางเลว ติดเข้ามาก่อความยุ่งยากด้วย ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้ามีใครที่ไม่ดี แม้เพียงจำนวนน้อย ก็อาจพาให้คนดีเป็นอันมาก ต้องพลอยเดือดร้อนเสื่อมเสียไปด้วย ลูกหญิงชนบทกัลยาณี แม่มองเห็นอยู่เหมือนกันถึงเหตุนี้ และเหตุอื่นซึ่งอาจรู้ๆกันอยู่ แม้ไม่ต้องกล่าวในที่นี้ แต่แม้เช่นนั้น แม่ก็จะต้องพยายามกราบทูลขอพระพุทธานุญาตให้จงได้ เพราะอย่างน้อยในปัจจุบันนี้ ก็ยังมีคนที่ดีที่สมควร ทั้งบางคนก็เป็นอริยบุคคลแล้วด้วย ถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงอนุญาตเพื่อประโยชน์แก่ผู้มีศรัทธา มีความตั้งใจดี ที่พอจะมองเห็นอยู่บ้าง พระพุทธานุญาตนั้นก็จะเป็นประโยชน์เกื้อกูล เป็นสิ่งมีค่าสำหรับพวกเรา ลูกหญิงชนบทกัลยาณี เฉพาะตัวของแม่เองนั้นไม่แปลกอะไรเลย เพราะแม่มีอายุมากแล้ว คงจะอยู่ไปอีกไม่นานนัก ทั้งแม่ก็ได้ลิ้มรสแห่งสัจธรรม อันมีค่ายิ่งกว่าสมบัติใดๆบ้างแล้ว แต่ขอบอกตรงๆว่า เหตุการณ์ในชีวิตของลูกเองและลูกหญิงยโสธรา ทำให้แม่คิดว่า เมื่อมองอย่างชาวโลกแล้ว ลูกทั้งสองต้องสูญเสียสิ่งมีค่ายิ่งในชีวิตไป ท่ามกลางความเห็นใจ ความสังเวชสลดจิตของคนทั้งหลาย เพราะฉะนั้น ลูกจะต้องได้คืนสิ่งที่ยิ่งกว่า สูงกว่า ประณีตกว่า มีค่ากว่าความเสียหายไปในทางโลกนั้น เป็นการได้มหาสมบัติในทางธรรม อันไม่มีสมบัติใดๆเทียบเทียมได้ และลูกหญิงรูปนันทา ผู้กตัญญูกตเวทีต่อราชบิดาและต่อแม่ ก็จะได้มีที่พึ่งอย่างสูงสุดในชีวิต ยิ่งกว่านั้น แม่รู้ดีว่าพระประยุรญาติฝ่ายสตรีอีกไม่น้อย มีศรัทธาปสาทะในพระพุทธศาสนา บางพระองค์ก็ได้ดวงตาเห็นธรรมแล้ว ท่านเหล่านั้นที่ต้องการออกบวชประพฤติพรหมจรรย์ก็มีอีกมาก และที่นับว่าสำคัญและใกล้ชิดแม่ไม่น้อยไปกว่าลูกๆ ก็คือ กำนันนางทั้งหลาย ผู้รับใช้แม่มาด้วยดี ต่างแสดงเจตนาจะขอติดตามแม่ไปประพฤติธรรมในเพศแห่งนางภิกษุณีด้วย บุคคลเหล่านี้มากด้วยความจงรักภักดี ไม่ใช่ลูกก็เหมือนหนึ่งลูก ไม่ใช่หลานก็เหมือนหนึ่งหลาน คนเหล่านั้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นญาติกันทางสายโลหิตเสมอไป เมื่อมีความปรารถนาดี มีความรักความนับถือกันอย่างบริสุทธิ์ใจแล้ว ก็เป็นญาติกันได้ ญาติของแม่อีกจำนวนมากเหล่านี้ก็จะมีโอกาสได้อยู่ภายใต้ร่มเงาแห่งกาสาวพัสด้วย แม่เห็นประโยชน์ดังกล่าวมานี้ จึงไม่มีความท้อถอยเลย ในการที่จะแสดงความอุตสาหะพยายาม ให้สมเด็จพระบรมศาสดาทรงเห็นประจักษ์ แล้วประทานพระพุทธานุญาตให้สตรีบวชในพระพุทธศาสนาให้จงได้ ทุกคนที่เฝ้าอยู่ณที่นั้น ก้มลงกราบแสดงความรู้สึกในน้ำพระหฤทัยของพระนางเจ้า ผู้มิใช่ดำเนินงานใหญ่ครั้งนี้เพียงเพื่อประโยชน์ส่วนพระองค์เท่านั้น แต่ทรงมุ่งเผื่อแผ่ไปถึงบุคคลทั้งหลายผู้มีเจตนาร่วมกัน ในการเชิดชูศาสนธรรมแห่งสมเด็จพระบรมศาสดาด้วยเพศพรหมจรรย์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ณ นิโครธารามตามพระพุทธอัธยาศัย ทรงสั่งสอนประชาชาวกบิลพัส ให้ได้ซาบซึ้งในรสพระธรรม ด้วยพระธรรมเทศนาทุกเวลาเย็น นิโครธาราม ไม่ใช่เป็นสิ่งสูงเกินเอื้อมของประชาชนที่จะได้เข้าเฝ้าใกล้ชิดพระผู้มีพระภาคครั้งหนึ่ง ดำรงตำแหน่งรัชทายาท แห่ง นครกบิลพัส ใครมีทุกข์ เมื่อได้เข้าเฝ้าระบายความทุกข์ ก็ทรงชี้แจงแนะนำให้มีหน้าตายิ้มแย้มชื่นบานกลับไป พระองค์ได้ทรงใกล้ชิดพระสกนิกร ยิ่งกว่าทรงดำรงพระยศเป็นรัชทายาทหรือแม้เป็นพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นอยู่อย่างง่ายๆและดูเหมือนจะง่ายเสียยิ่งกว่าคนธรรมดาสามัญ เพราะไม่ต้องเสวยพระกยาหารมากครั้ง ไม่ต้องใช้เครื่องลาด เครื่องพระบรรทมอันประณีตงดงาม อ่อนนุ่ม ไปด้วยนุ่นและสำลีดังสามัญชน พระองค์ ได้ทรงทำให้ชาวกบิลพัสเห็นว่าการเสด็จออกผนวดของพระองค์นั้นเป็นประโยชน์แก่ประชุมชนทั่วไป ไม่จำกัดขอบเขตเฉพาะกรุงกบิลพัส ความร่มเย็นเป็นสุขเพราะสัจธรรม คำสั่งสอนที่โปรดประทานนั้น จะเป็นหนึ่ง วัสธารา อันให้ความชุ่มชื่นเยือกเย็น โดยไม่เลือกว่าจะเป็นคนยาจกเข็นใจหรือแม้พระนรบดี ครั้นแล้วความอาลัยอาวรณ์ก็แพร่ไปทั่วกรุงกบิลพัสอีกครั้งหนึ่ง เมื่อมีข่าวว่า พระผู้เป็นดวงตาของโลกจะเสด็จจากไปสั่งสอนประชาชนในแคว้นอื่นต่อไปอีก งานประทานแสงสว่างแห่งชีวิตแก่คนทั้งหลาย ยังรออยู่ข้างหน้าอีกมาก แต่ทั้งๆที่รู้ว่าจะเสด็จจากไปเพื่อโปรดชนเหล่าอื่น เป็นการเสด็จไปดี ชาวกบิลพัสก็เว้นเสียไม่ได้ที่จะรู้สึกเสียดาย อยากให้เสด็จประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญ นานเท่านานที่จะประทับอยู่ได้ ผู้เฒ่าบางคนเล่าความแก่กันแล้ว ก็มีน้ำตาคลอด้วยความอาลัยรัก สมเด็จพระบรมศาสดา ประทานพระพุทธานุญาตพิเศษ ให้ภิกษุสามเณรที่เป็นชาวกบิลพัส ได้ไปลาญาติของตนตามอัธยาศัย แต่เฉพาะผู้เป็นสามเณรจะต้องมีพระภิกษุผู้เป็นอุปัชฌายะ อาจารย์หรือภิกษุรูปใดรูปหนึ่งกำกับไปด้วย พระนันทะได้เสด็จไปณพระตำหนักแห่งพระมารดา คือพระนางเจ้ามหาปชาบดีโคตมี โดยมีเพื่อนภิกษุบางรูปผู้บวชภายหลังเป็นปัจฉาสมณะ เดินทางไปด้วย ท่านละกิเลสได้แล้วไม่มีรักไม่มีชัง มีแต่ความรู้สึกเสมอกันในบุคคลทั้งปวง แต่ท่านก็ไม่ได้แสดงอาการกายวาจาขวางสมบัติบัญญัติของโลก ยังคงแสดงอาการของบุตรที่ดี และพึงกตัญญูกตเวทีต่อมารดาบิดา ไม่ผิดเพี้ยนไปจากการที่สมเด็จพระบรมศาสดาทรงแสดงในการจัดการพระศพพระพุทธบิดาฉะนั้น เจ้าหญิงรูปนันทา เจ้าหญิงชนบทกัลยาณี ได้เฝ้าณพระตำหนักนั้นด้วย แม้พระนางเจ้ามหาประชาบดีจะทรงพระกันแสง แม้เจ้าหญิงกนิษฐภัคคินี และเจ้าหญิงชนบทกัลยาณี ผู้เคยเข้าสู่พิธีอภิเษกสมรสด้วย จะทรงคร่ำครวญ มีพระอัสสุชนอาบพระพักตร์ แต่พระเถระทรงมีพระหฤทัยเป็นปกติ ไม่ได้หวั่นไหว ทรงกล่าวปลอบโยนโดยทางธรรม ชี้แจงคติธรรมดาแห่งชีวิตและข้อธรรมอื่นๆ จนทรงเห็นว่าค่อยคลายโศกกำสดลงบ้างแล้ว ก็ตรัสอำลาเสด็จกลับ แต่ณประตูแห่งนิโครธารามนั่นเอง พระเถระได้พบอัคนิทัตพร้อมด้วยภริยาคือสัจจมานี สวาคตะผู้พี่ของสัจจมานี มารดาบิดาของสวาคตะ มารดาบิดาของอัคนิทัตคอยเฝ้าอยู่ด้วยความเคารพและอาลัยที่จะเสด็จจากไป พระเถระยืนทักทายบุคคลเหล่านั้น กล่าวปลอบโยนโดยทางธรรมเช่นที่กระทำมา แล้วก็อำลาเข้าสู่ที่พำนักอันเป็นกุฏิน้อยๆแคบๆ เพียงพักผ่อนได้จำเพาะพระองค์ ส่วนพระราหุลสามเณรน้อย เมื่อลาพระสารีบุตรเพื่อไปเฝ้าพระมารดานั้น พระเถระได้ส่งภิกษุรูปหนึ่งให้ร่วมเดินทางไปด้วย แม้จะเป็นสามเณร แม้จะเยาว์พระชันษา แต่พระราหุลก็เป็นเสมือนหนึ่งแบบจำลองแห่งความดีงามทั้งหลาย ในฐานะเป็นขัตติโยรส ทรงได้รับการอบรมมาดีจากพระมารดาในอาจาระและมารยาททั้งปวง ซึ่งควรแก่ขัตติยราชสกุลอันสูงศักดิ์ ในฐานะเป็นผู้ทรงเพศพรหมจรรย์ ซึ่งจะต้องตั้งอยู่ในศีลาจารวัตร ต้องศึกษาในเสขิยวัตร คือข้อควรศึกษาอันเกี่ยวกับมารยาทของนักบวช พระสารีบุตรเถระเจ้าผู้เป็นอุปัชฌายะ ก็พร่ำชี้แจงแนะนำ ประกอบกับสามเณรราหุล เป็นผู้ใคร่การศึกษา พอพระหฤทัยในการซักไซ้ไล่เลียงเหตุผล จึงทรงมีพระอาจาระงดงาม ควรเป็นที่รักใคร่เอ็นดูของบุคคลทั่วไป แต่เนื่องจากในขณะนั้นยังไม่ได้ทรงบรรลุมรรคผลอันสูง ถึงขั้นทำลายกิเลสอาสวะได้ เมื่อไปถึงพระตำหนัก และประทับบนอาสนะที่พระมารดาทรงสั่งพนักงานให้ปูลาดถวาย พร้อมด้วยพระภิกษุผู้ประหนึ่งเป็นพระพี่เลี้ยงแล้ว พระราหุลก็ทูลพระมารดาให้ทรงทราบ ถึงการที่จะต้องตามเสด็จพระพุทธบิดาไปสู่แคว้นอื่น จึงขอทูลลาแล้วก็ทรงกันแสง ถึงอย่างไร ลูกก็คงเป็นลูกที่รักแม่ ปรารถนาจะเห็นแม่มีความสุข และอยากอยู่ใกล้แม่ เมื่อมีเหตุอันต้องจากไปเช่นนี้ ก็เป็นธรรมดาอยู่เอง ที่จะต้องห่วงใยแม่และอาลัยอาวรณ์ พระนางยโสธราทรงทราบข่าวล่วงหน้ามาบ้างแล้ว ว่าพระบรมครูจะเสด็จจากไป เมื่อพระโอรสผู้เป็นที่รักเสมือนดวงหทัยนายเนตรมาทูลลา แล้วกันแสงเช่นนั้น ก็เป็นประหนึ่งว่าดวงเพลิงที่โปร่งแสงอยู่แล้ว เมื่อมีน้ำมันมาราดรดลงไปอีก ก็ลุกโชติช่วงด้วยกำลังแรง พระนางเหลือที่จะทน กลั้นโศกกำสดอยู่ได้ ก็ทรงพระกันแสงสะอึกสะอื้น ไม่สามารถจะรับสั่งอะไรได้ พระหฤทัยปานว่าจะขาดอยู่ร้อนๆ แม้พระนางจะเป็นพระอริยบุคคล แต่ก็เป็นเพียงขั้นแรกคือพระโสดาบัน ยังไม่สามารถหักห้ามความโศกสลดและความสิเนหาในพระปิโยรสได้ ดูหรือพระชันษาเพียง 11 ปี ยังรู้จักพูดจาเป็นผู้ใหญ่ มาลาแม่แล้วร้องไห้รักแม่ นี่จะทำอย่างไรดี อยากจะกอดประทับรับขวัญให้สมกับที่จะจากไป แล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้เห็นกันอีก ปากคอคิ้วคางคมสันสมกับเป็นผู้สืบสายแห่งพระมหาบุรุษ แววเนตรอันส่อถึงความซื่อตรงและความฉลาดนั้น แม่คงจะเห็นได้เพียงวันนี้ และอย่างช้าก็พรุ่งนี้อีกวันเดียวเท่านั้น ที่จะตามเสด็จพระบิดาเข้าไปฉันในพระราชนิเวศ ซึ่งพระเจ้ามหานามะจะทรงถวายพระกยาหารก่อนเสด็จจากไป พระนางทรงสั่งพระโอรสให้ระวังรักษาพระองค์ อย่าละเมิดคำสอนของพระอุปัชฌายะและพระพุทธบิดา ให้เจียมพระองค์อย่าคิดว่าเป็นลูกกษัตริย์ และมีพระบิดาเป็นพระศาสดาของภิกษุทั้งหลาย ให้รู้จักนอบน้อมถ่อมองค์ เพราะเมื่อจากอกแม่ไปไกลเช่นนั้น ใครเล่าจะดูแลเอาใจใส่ลูกให้กินอยู่หลับนอนเป็นผาสุก พระนางเจ้าผินพระพักตร์ไปทางพระภิกษุพี่เลี้ยงผู้นั่งบนอาสนะ ยกพระหัตถ์ขึ้นนมัสการ แล้วฝากฝังขอให้ช่วยดูแลและตักเตือน นึกว่าสงสารแก่พระนางผู้มีโอรสเพียงผู้เดียวนี้ด้วยเถิด ภิกษุรูปนั้นก้มหน้านิ่งพูดอะไรไม่ออก มีอัศชนหยดลงด้วยความรู้สึกเห็นใจในพระมารดาและพระโอรส ในที่สุดก็ฝืนกล่าววาจาออกมาด้วยเสียงสั่นเครือว่า ขอถวายพระพร สามเณรเป็นที่รักของภิกษุทั้งหลาย เป็นผู้มีอาจาระมารยาทงดงาม มีพระอัธยาศัยสูง ผิดกว่าผู้มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ขอจงทรงวางพระหฤทัยเถิด ภิกษุทั้งหลายเคารพรักในพระบรมศาสดาเท่าใด ก็ย่อมมีความสำนึกที่จะช่วยกันปกป้องพระโอรสด้วยความจงรักภักดีเท่านั้น แม้ไม่ทรงฝากฝัง อาตมภาพก็รู้สึกเป็นหน้าที่อยู่แล้วโดยทั่วกัน